สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนันดาค่ะ
จักรจันทร์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yilmaz Club EP ที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนจะมาพามาดูว่าทำไมนะคะ เราควรเปลี่ยนจากมอเตอร์ IE1 เป็นมอเตอร์ IE3 ไปเชิญชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
สูตรในการคำนวณนะคะ พลังงานไฟฟ้าตลอดปีนะคะ หน่วยเป็นกิโลวัตต์ฮาวต่อปีนะคะ สูตรก็คือกิโลวัตต์นะคะ หารด้วยค่า efficiency ค่ะ
ค่ะ
คูณด้วยเปอร์เซ็นต์พลังงานนะคะ แล้วก็คูณด้วยชั่วโมงใช้งานต่อปีค่ะ พี่จันคะวันนี้เราจะใช้มอเตอร์กี่กิโลวัตต์ในการทดสอบคะ
วันนี้นะคะเราจะใช้มอเตอร์นะคะ 55 กิโลวัตต์ค่ะ ประสิทธิภาพของมอเตอร์นะคะ IE1 นะคะอยู่ที่ 92.1% ที่ภาระขับงาน
ค่ะ
100% ประสิทธิภาพของมอเตอร์ IE3 94.6% ที่ภาระขับงาน
ค่ะ
100% ค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงใช้งานต่อปีเราคำนวณการทำงานจาก 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 365 วัน เท่ากับ 8,760 ชั่วโมงต่อปีค่ะ
ค่ะ เราจะมาแทนค่าในสูตรกันนะคะ มอเตอร์ IE1 นะคะ เท่ากับ 55 กิโลวัตต์ค่ะ หารด้วยค่า efficiency นะคะ อยู่ที่ 0.921 ค่ะ แล้วก็คูณ 1 นะคะ
ค่ะ
1 1 อันนี้ก็คือ 100% ของพลังงานค่ะพี่จัน แล้วก็คูณด้วย 8,760 ชั่วโมงต่อปีค่ะ เราจะได้ค่าอยู่ที่ 523,127.04 กิโลวัตต์ฮาวต่อปีเลยค่ะพี่จัน
ค่ะ ส่วนมอเตอร์ IE3 นะคะ เท่ากับ 55 กิโลวัตต์หารค่า efficiency 0.946 คูณ 1 คือ 100% ของภาระขับงานคูณ 8,760 ชั่วโมงต่อปี เท่ากับ 509,302.33 กิโลวัตต์ฮาวต่อปีค่ะ เปรียบเทียบพลังงานที่ประหยัดได้นะคะ ระหว่าง IE1 และ IE3 นะคะ น้องณดาอยู่ที่
ค่ะ
13,824.71 กิโลวัตต์ฮาวต่อปีค่ะ
ค่ะ พี่จันรู้ไหมคะว่าอัตราค่าไฟของบ้านเราเนี่ยหน่วยละกี่บาทคะ
อัตราค่าไฟของบ้านเรานะคะ อยู่ที่หน่วยละ 4 บาทค่ะ น้องณดา
ค่ะ พี่จันรู้ไหมคะว่าเงินที่เราไปจะประหยัดได้เนี่ยอยู่ที่ 55,298.84 บาทต่อปีเลยนะคะเนี่ย
คุ้มมากเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยน IE1 มาเป็น IE3 นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ บริษัท Yilmaz ประเทศไทยจำกัดนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ ELK แล้วก็กามักนะคะนำเข้าจากประเทศตุรกีค่ะ มาตรฐาน IE3 นอกจากนี้นะคะ เรายังมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่ได้รับจากกระทรวงพลังงานด้วยนะคะ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ